สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อุ๊ดชุมพรพามาเที่ยววัดทางสายกันนะครับ ขึ้นไปชมความสวยงามของวัดทางสายหรือว่าพระบรมมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศกันนะครับ ไปดูครับว่าข้างบนสวยงามแบบขนาดไหนนะ เราเดินขึ้นไปชมกันนะครับเพื่อนๆนะฮะ ด้านบนนะระยะทาง ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะกว่าจะขึ้นไปถึงนะครับ ไปเลยครับเพื่อนๆก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว เยอะอยู่เหมือนกันนะนี่ด้านทางขึ้นนะก็ขึ้นทางถนน ไปชมกันนะครับ ก็เป็นวัดที่อยู่บนเขานะเป็น ธรรมชาตินะข้างทางนะนี่ ความสวยงามนะ นี่ ธรรมชาติมากๆนะครับ นี่ฮะขึ้นมาใกล้ถึงแล้วนะครับ ด้านบนภูเขานะ นี่ครับพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศนะครับเพื่อนๆ
ชิมาเปลี่ยนเกงก่อนมา
เดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันนะครับเพื่อนๆชมความสวยงาม ด้านในของ พระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศกันนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าไปชมความสวยงามด้านในกันนะครับ ว่าด้านในจะสวยงามขนาดไหนนะฮะ ไปครับเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในกันนะครับว่าจะสวยงามมากขนาดไหนนะ นี่ฮะเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ครับเพื่อนๆเข้ามาด้านในนะมาชมความสวยงามกันนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ชมกันทุกมุมเลยนะครับเพื่อนๆว่าสวยงามวิจิตรการตามากเลยนะครับนี่ฮะก็เป็นความสวยงามวิจิตรการตาด้านในนะครับเพื่อนๆนะ
อ่ะหันมาหันมาหันมาเร็วแม่ทำให้แม่ก่อนเอ๊ะ เอ๊ะนั่งนั่งนี้แล้วนั่งนี่สิ นั่งนี่ นี่นั่งนั่งนี่ นั่งนี่นั่งอ่ะมา อ่ะถือตก
นี่ฮะมาชมจิตรกรรมฝาผนังลงเขาเรียกว่า ลายลงทองนะ ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะว่าเขาเรียกว่า งานจิตรกรรมอะไรนะแต่มีความสวยงามงดงามมากๆนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ที่ซุ้มบานประตูนะก็จะมี ก็เรียก ว่าเป็นรูป ลูกเทวดานะครับ นี่ฮะ
ชี้ยืนตรงนี้ถ่ายรูป เจ๊ ชี้ยืนถ่ายรูปก่อนแล้วเอาแล้วหันมายิ้มแล้วชี้ หนึ่งแล้วยิ้ม เจ๊หนึ่งชี้หันมา
สวยงามมากนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ ข้างในนี่เย็นสบายมากเลยนะ ลมพัดเย็นสบายเลยนะครับเพื่อนๆนะ เดินชมความสวยงาม รับลมเย็นๆนะ ลานบอกสาธุสาธุนะครับเพื่อนๆสวยงามนะ มากๆทุกซอกทุกมุมนะ ความสวยงาม เดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันนะเพื่อนๆนะด้านบนก็ขึ้นไปได้นะ ไปชมด้านบนกันนะครับ นี่ก็ทางขึ้นด้านบนนะ ไม่ว่าจะบนหรือด้านล่างนะมีความสวยงามทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆ นี่ฮะด้านบนนะก็เป็น พระพุทธรูป เขาเรียกว่าปาง ห้ามมารหรือห้ามสมุทรนะผมก็เรียกไม่ถูกเพื่อนๆ นี่ฮะด้านบนนะฮะชั้นบน สวยงาม นี่ นี่ฮะก็เป็นพระพุทธรูปปาง รู้สึกว่าจะห้ามสมุทรนะ เป็นความสวยงามด้านบนนะเพื่อนๆนี่ฮะ ก็สวยงามไม่แพ้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆ เนี่ยความสวยงามด้านบนก็จะเป็น ประมาณว่าเป็นงานแกะ กระจกนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะก็เป็นกระจกนะครับเพื่อนๆนะ มีความวิจิตรการตาสวยงามมากๆนะฮะ ก็ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะเพื่อนๆนะ เป็นกระจก ที่ใช้ลวดลายนะ ทำขึ้นมาเพื่อนๆดูแล้วสวยงามมากๆนะครับ ด้านในก็ไม่ต้องใช้ไฟนะไม่ต้องใช้แสงไฟนะ นี่ก็เป็น สวยงามมากๆนะ นี่ฮะ ก็เก็บงามเก็บความสวยงามมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของอุ๊ดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอุ๊ดจะมาถ่ายให้ชม กันใหม่หาสถานที่สวยๆมาถ่ายเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย